สวัสดีค่ะนักเรียน มาเจอกับครูนิดในวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะทบทวนเรื่องอักษรนำค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถบอกลักษณะและยกตัวอย่างคำอักษรนำได้ถูกต้อง 2. นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำที่เป็นคำอักษรนำได้ถูกต้อง 3. นักเรียนมีความเอาใจใส่ในการฟังและทำงานส่งตามกำหนดเวลาได้ การอ่านอักษรนำ อักษรนำคือพยัญชนะสองตัวเรียงกัน และตัวหน้ามีอิทธิพลนำเสียงวรรณยุกต์ของตัวที่ตามมา ตัวหน้าจะเป็นอักษรสูงหรืออักษรกลาง ตัวที่ตามมาเป็นอักษรต่ำเดี่ยวเท่านั้น มาดูการอ่านค่ะ 1. ไม่ออกเสียงตัวอักษรที่นำ เมื่อหอหีบนำอักษรต่ำเดี่ยว หรืออนำยอ ไม่ออกเสียงตัวหอหีบ หรือออ่างนั้น แต่เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์เป็นไปตามเสียงตัวหอหีบ หรือออ่างที่นำ 2. ออกเสียงตัวอักษรที่นำ พยัญชนะตัวที่นำออกเสียงประสมสระอะ และออกเป็นพยางค์เบา พยัญชนะตัวที่สองประสมกับสระ และพยัญชนะสะกดตามที่ปรากฏ โดยมีเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวที่หนึ่งที่นำมานั้นนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ มาดูที่อักษรสูงนำก่อนค่ะ ตัวอย่างมีอะไรบ้าง เช่น ขนม อ่านว่า ขนม ขยง อ่านว่า ขะแยง ฉมวก อ่านว่า ฉะหมวก ถนัด อ่านว่า ถนัด ถวิล อ่านว่า ถวิล ผนวก อ่านว่า ผนวก ผลิต อ่านว่า ผลิต ผลึก อ่านว่า ผลึก ฝรั่ง อ่านว่า ฝรั่ง สงบ อ่านว่า สงบนะคะ ที่เป็นอักษรสูงนำเด็กๆดูนะคะ ตัวแรกก็คือตัวขอไข่ ขอไข่ ชอชิง ถอถุง ถอถุง ผอพึ่ง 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 ฝอฝา แล้วก็ตัวสอเสือค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอักษรสูงนำค่ะ ส่วนตัวที่สองจะต้องเป็นอักษรต่ำเดี่ยวเท่านั้นนะคะ ต่ำเดี่ยวก็มีตัวนอหนู ยอยักษ์ มอม้า นอหนู วอแหวน นอหนู ลอลิง ลอลิง รอเรือ แล้วก็ตัวงองูค่ะ ตัวอย่างของอักษรสูงนำยังมีอีกนะคะ อย่างเช่น สนานอ่านว่าสนาน สนุกอ่านว่าสนุก สมัครอ่านว่าสมัคร สมัยอ่านว่าสมัย สมานอ่านว่าสมาน สมุดเฉดอ่านว่าสมุดเฉด สมุดอ่านว่าสมุด สยมภูอ่านว่าสยมภู สลบอ่านว่าสลบ สวัสดอ่านว่าสวัสดนะคะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะว่าอักษรสูงนำนะคะ ตัวสอเสือตามด้วยอักษรต่ำนะคะ ตัวนอหนู มอม้า ยอยักษ์ ลอลิง วอแหวนนะคะ เวลาที่อ่านจะอ่านเป็นตัวหอหีบนำนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้มาดูค่ะคำบางคำมีรูปเขียนแบบอักษรนำแต่ไม่ออกเสียงแบบอักษรนำทั่วไป เข้าใจว่าเพราะเป็นคำที่เกิดใหม่หรือเสียงไปพ้องกับคำที่ไม่พึงประสงค์เช่น สมัชชา สมาคม สมัญญา สมาชิกนะคะ แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นอักษรสูงนำค่ะ มาดูตัวอย่างอักษรกลางนำค่ะ เช่น กนกอ่านว่ากะหนก จรวดอ่านว่าจะรวด จริตอ่านว่าจริต ตนุอ่านว่าตะหนุ ตลาดอ่านว่าตะลาด ตวาดอ่านว่าตะวาด ปรอดอ่านว่าปะรอด ปริตอ่านว่าปะริด อร่อยอ่านว่าอร่อย มาดูตัวอย่างของหอหีบนำกับอนำยอค่ะ หอหีบนำกับอนำยอนะคะ ก็จะนำอักษรต่ำเดี่ยวเหมือนกันค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวมีอะไรบ้าง งองู ยอหญิง นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง แล้วก็ตัววอแหวนค่ะ มาดูตัวอย่างค่ะ ถ้าหอนำงออย่างเช่นหงิก แงน หงาย งอกนะคะ หอนำยอ ยอหญิงนะคะ เช่น หญิง ใหญ่ ย่า หอหีบนำนอหนูค่ะ เช่น หนี หนู หนาม หนัก หนอง ไหน หน่อย หน้า หอหีบนำมอม้าค่ะ เช่น หมู หมี หมา หมอ แหม หมาย หมอง หมักหมมค่ะ หอหีบนำยอยักษ์ เช่น หยิก หยุด หยัก หยอก หยาม หยี แหย หอหีบนำรอเรือ เช่น หรือ หรู หรา รี รอ หอหีบนำลอลิง เช่น หลาน หลอก หลับ หลีก หลัด หลุด หลงไหล หอหีบนำวอแหวนค่ะ เช่น หวาน แหวน แหวก หวิด หว่า ว่าย หวี หวือหวา นะคะ ส่วนตัวออ่างนำยอยักษ์จะมีอยู่แค่4คำค่ะ คือยา อยู่ ยาง อยากค่ะ มาดูแบบฝึกหัดอักษรนำกันค่ะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดภาษาไทยค่ะ เขียนวันที่ เดือน พศ ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนตัวเลขเป็นตัวเลขไทยค่ะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงค่ะ เขียนตรงกลางว่าแบบฝึกหัดนะคะคำสั่งให้เขียนชิดเส้นสีแดงค่ะ ให้นักเรียนนำคำอักษรนำไปเติมในประโยคนะคะ ให้สมบูรณ์นะคะ มีอักษรนำอะไรบ้าง อันแรก ตลก หญ้า ไหม งอก ขนม ไหม้ แหวน สมุด ตลาด ถนนนะคะ มีอักษรนำอยู่ทั้งหมด 10 คำค่ะ แล้วก็มีข้อความทั้งหมด 10 ข้อค่ะ ให้เด็กๆนำอักษรนำที่กำหนดมาให้เนี่ยมาเติมในข้อความนะคะ อย่างตัวอย่างข้อที่ 1 ค่ะ ในห้องจุดจุดจุดไม่ควรพูดคุยกันเสียงดังนะคะคำตอบคืออะไรคะคำตอบก็คือ ในห้องสมุดไม่ควรพูดคุยกันเสียงดังค่ะ นักเรียนเขียนงานลงไป 10 ข้อนะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงให้เรียบร้อย เช็คงานของตัวเองให้ดีๆค่ะ เขียนชื่อ นามสกุล ห้อง เลขที่ ไว้ที่หัวกระดาษค่ะ แล้วถ่ายรูปให้ชัดเจน ส่งไปที่อัลบั้มส่งงานวิชาภาษาไทยค่ะ เรื่องของอักษรนำไม่ยากนะคะนักเรียน อย่าลืมฝึกอ่าน ฝึกเขียน และทบทวนบทเรียนให้เยอะๆนะคะ แล้วดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย แล้วพบกันในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ